อย่างที่กำแพงเพชรค่ะ ไปที่ธกสกำแพงเพชรกันตั้งแต่เช้าเลย บางคนบอกว่าเดี๋ยววันนี้เบิก สี่พัน ก่อน จะเอาไปซื้อข้าวสารไปซื้อของใช้ที่เหลือเนี่ยเดี๋ยวเก็บไว้จ่ายในคราวหน้าค่ะ
มาปรับสมุดเอาเงินเข้าสมุด
ครับเงินเข้า
เงินหนึ่งหมื่นบาท
เข้าไหม
เข้าครับ
ดีใจไหม
ดีใจครับ
จะเอาเงินไปทำอะไร
ก็ เนี่ยเดี๋ยวจะเบิกสี่พันแล้วไปซื้อข้าวสารก่อน ซื้อข้าวสารซื้อ
ไป
ของซื้อปุ๋ย
แล้วที่เหลือ
ที่เหลือใส่บัญชีไว้
เอาบัญชีเก็บไว้ใช้
ไว้ใช้ในเอารายจ่ายของ
รับ
เข้าบ้านนี่แหละครับ
อืมแต่จะทยอยกดก่อน
ครับผมทยอยกด ไม่เอาออก
อ่าแล้วแล้วได้รับเงินหมื่นไหมครับ
ได้ครับ
เอ่อวันนี้เราวางแผนการใช้เงินหมื่นยังไง
ก็เอาไปใช้จ่ายในครอบครัวแล้วก็ไปซื้อของ
อืม
เตรียมรับน้ำครับ
เตรียมรับน้ำด้วยอ๋อคือเอาไปมันต้องซื้ออะไรบ้างที่เราจะต้องใช้
ซื้อข้าวสารอาหารแห้งเตรียมไว้ เพราะว่า ผมว่ามันน่าจะข้ามนะ
อืม
ถ้าตกอีกคืนนึงนี่ข้ามแน่นอน
แล้ว
เป็นพื้นที่ที่น้ำท่วมนะคะ เขาก็เลยว่าได้เงินหมื่นมาพอดีเลยเอาไว้รับน้ำเอาไว้ฟื้นฟูบ้านด้วย ส่วนพ่อค้าผลไม้ที่ตลาดอำเภอเก้าเลี้ยวที่นครสวรรค์ค่ะ บอกว่าได้ประโยชน์ คนเนี่ยมารอกด เอ ที เอ็ม กันตั้งแต่เช้า พอออกจากธนาคารก็ใช้เงินเลย ร้านตัวเองได้อานิสงส์ด้วยเหมือนกันค่ะ
เชื่อแน่ต้องดีแน่เดี๋ยววันนี้พรุ่งนี้ผมต้องไปเอาของมา เพิ่มอีกเยอะ พอมองแล้วเขาท่า
คือคนส่วนใหญ่นี่กดมาแล้วก็มาใช้จ่ายเลย
ครับหมาออกจากตู้มาห่างสิบวายังเนี่ยก็ตื้อเลยอ่ะ อย่างนี้ก็แสดงว่าดีแน่ เขามีตังค์เขาต้องกินกันแล้วใช่ไหม
ที่ใต้คนก็ไปรอกดเงินแต่เช้าเหมือนกันนะคะ แล้วเขาก็บอกว่าตลาดเนี่ยคึกคักเหมือนกัน อย่างตลาดสดมหาราชเทศบาลเมืองกระบี่ค่ะ คึกคัก พ่อค้าแม่ค้าบอกว่าโอ้ยตั้งแต่เมื่อวานคนไปจับจ่ายใช้สอยกันยอดขายเพิ่มขึ้นเหมือนกัน ส่วนที่สตูลนะคะ คุณบุญธรรมหนูขาวเขาบอกว่าบางคนเนี่ยรีบไปแต่เช้ากลัวว่าสิทธิ์ที่รัฐให้จะหายไปถ้าเกิดว่าชักช้าค่ะ บางส่วนก็จะเอาเงินไปซื้อข้าวสารก็คล้ายๆกับคนที่มหาสารคาม รีบไปเบิกเงินกันตั้งแต่เช้าเหมือนกันค่ะ
จะเอาไปใช้ในครอบครัว อุปโภคบริโภคดูแลเขานั่นแหละ
มีอะไรที่เราอยากได้เป็นพิเศษไหม
ไม่มี
อืมแค่กินแค่ใช้ทุกวัน
อ่าแค่กินแค่ใช้ซื้อเสบียงอาหารอาหารแต่ละวัน
มันมัน
ส่วนที่จำเป็น
เรารอมันหมื่น
เป็นปีล่ะ
อันดับแรกเราผมพูดกับคุณเลยว่าผมจะไปซื้อข้าวสารก่อนสักสอบหนึ่งนอกนั้นซื้อของกินไว้ที่บ้าน แล้วทีนี้ก็เก็บไว้ให้แฟนผมแฟนผมไม่ค่อยสบาย ไว้เขารักษาตัว เลยถอนให้หมดเลย แค่นั้นแหละครับ
เงินหมื่นนี้คิดว่าจะอยู่นานไหมคะกับเรา
ผมว่าตั้งว่าให้เขารักษาตัวก็ประมาณ สัก สองเดือนเพราะว่าเขาฉีดยาเข็มหลายตังค์
เรื่องของการจับจ่ายใช้สอยเนี่ยเงินเข้าแล้วได้อานิสงส์กันจริงๆค่ะข้อดีก็คือเงินสดแบบนี้มันเร็วเงินถึงมือปุ๊บออกมาเลยแล้วไตรมาสที่สามปลายปลายไตรมาสที่สามนะคะเงินมันเข้าระบบโดยตรงแต่ทีนี้คำถามอย่างพายุหมุนก็ยังเป็นอีกหนึ่งคำถามที่รัฐมนตรีเจอตลอดค่ะเขาก็เลยบอกว่าขอให้รอดูแล้วกันค่ะ
ก็รอดู รอรอดูเศรษฐกิจวันนี้เอาง่ายๆเลยวันนี้พี่น้องในตลาดค้าขายจับจ่ายใช้สอยเนี่ยคึกคักกันหมด นะครับแล้วมันก็จะมีผลต่อเนื่องเพราะเงินบาทมันไม่ได้หายไปไหน นะครับเงินที่มันลงไปเนี่ยมันก็ยังหมุนอยู่ในระบบเศรษฐกิจนะครับมันก็ยังคงจะใช้ต่อกันไปอีกหลายๆรอบเพราะฉะนั้นเนี่ยเชื่อว่าผลกระทบในผลครั้งนี้เนี่ยมันหนึ่งมันสร้างความมั่นใจ กับระบบเศรษฐกิจสร้างความมั่นใจกับผู้บริโภคกับผู้ผลิตนะครับมันก็จะเกิดการผลิตเกิดการจ้างงานตามตามขึ้นมาเป็นระลอกเพราะฉะนั้นเนี่ยยังไงมันผลในทางบวกมันเกิดอยู่แล้ว
ผมคิดว่าน่าจะเป็น พายุฝนที่สร้างความชุ่มฉ่ำกับพื้นดินนะครับ คือต้องบอกก่อนว่าเม็ดเงินที่รัฐบาลตั้งใจจะใช้แบ่งเป็นสองรอบ ซึ่งรอบแรกเนี่ยแน่นอนว่าใช้ในปีนี้นะครับ รอบที่สองอาจจะใช้ในปีหน้า หรืออาจจะมีการเปลี่ยนแปลงคงต้องตาม แต่ว่ารอบแรกที่ใช้ หนึ่งจุดสี่ห้า แสนล้านบาทเนี่ยต้องบอกว่าเป็นการจ่ายให้กับกลุ่มเปราะบาง ซึ่งเม็ดเงินตรงนี้เนี่ย จากประสบการณ์นะครับที่เราทำการวิจัยโดยมหาลัยการค้าไทย แล้วก็ข้อมูลสถิติของหน่วยงานภาครัฐเนี่ยคนกลุ่มที่มีรายได้น้อยเนี่ยนะครับไม่สูงเนี่ยจะใช้เงินเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ จะเหลือเป็นเงินออมไม่มาก และการซื้อสินค้าของเขาเนี่ยเขาก็จะซื้อสินค้าภายในพื้นที่นะครับ การซื้อสินค้าจะซื้อผ่านร้านค้าที่เป็นการใช้อย่างอิสระก็คือใช้ตามตลาดสด ใช้ตามหาบเร่แผงลอย หรือแม้กระทั่งในการที่จะใช้ผ่านร้านค้าเล็กๆนะครับ ซึ่งอาจจะมีส่วนหนึ่งในการที่ไปซื้อจากร้านค้าขนาดใหญ่
เงินจำนวนนี้ค่ะทางหอการค้ามหาวิทยาลัยหอการค้าไทยนะคะบอกว่าสามอย่างที่จะใช้ก็คือซื้อซื้อข้าวของจำเป็นในการดำรงชีวิตซื้อสินค้าเพื่อประโยชน์ในการทำมาหากินแล้วก็สุดท้ายจะเป็นสินค้าอุปโภคบริโภคแต่จะเอาไปใช้นี่มีไหมมีบ้างเหมือนกันจะเอาไปใช้จ่ายเพื่อซื้อของที่เป็นความสุขจริงไหมก็มีค่ะแต่ประเมินกันคร่าวๆว่า หนึ่งหมื่น บาทเนี่ย แปดพัน จะใช้แล้วก็อยู่ในระบบเศรษฐกิจนั่นแหละแล้วการหมุนจะเป็นยังไงคาดการบอกว่าไตรมาสที่สี่เงินก้อนนี้จะไปหมุนกันได้สัก สองถึงสาม รอบนะคะรอบแรกอย่างที่บอกไปซื้อร้านใกล้ๆบ้านนี่แหละเพราะว่าเขาไม่อยากจะเดินทางไปไกลแล้วพอซื้อร้านใกล้บ้านเสร็จอันนี้รอบที่หนึ่งรอบที่สองร้านค้าก็จะเอาเงินไปซื้อของมาขายต่อออกไปเป็นการหมุนในรอบที่สองรอบที่สามนั่นก็คือร้านค้าพอไปซื้อจากร้านใหญ่ๆแล้วเนี่ยร้านที่เขาใหญ่ขึ้นมาเขาจะต้องสั่งสต็อกจากพื้นที่อื่นมาเติมสต็อกก็จะเป็นรอบที่สามดังนั้นเงิน หนึ่งจุดสี่แสนห้าหมื่น ล้านบาทที่ใส่เข้าไปรอบแรกเนี่ยนะคะพอหมุนปุ๊บน่าจะตีได้ประมาณ ฟูขึ้นมาเป็น สามถึงสี่ แสนล้านในไตรมาสที่สี่ แล้วเงินนี้จะไปหมดกันช่วงประมาณเกือบสิ้นปี ดังนั้นช่วงเวลานี้เนี่ยมันจะดันเศรษฐกิจได้ขยายประมาณ ศูนย์จุดสอง ถึง ศูนย์จุดสาม ซึ่งใกล้ๆกับที่รัฐบาลและที่ธนาคารแห่งประเทศไทยประเมินไว้ แต่การจะกระตุ้นเศรษฐกิจให้ต่อเนื่องกว่านี้ค่ะ น่าจะต้องทำกันอย่างต่อเนื่องเช่นเดียวกันค่ะ
เราก็ยังคิดว่า นอกจากที่ หนึ่งหมื่น บาทดิจิทัล รอบแรกแล้วเนี่ย เรายังอยากจะ เสนอให้รัฐบาลช่วยพิจารณานะครับในการกระตุ้นเศรษฐกิจทำให้การจับจ่ายใช้สอยในโดยเฉพาะในไตรมาสที่สี่ก็คือว่าโครงการคูณสองนะว่า ประชาชนที่ยังมีอำนาจการซื้อมีกำลังการซื้อเหล่านี้เราจะเอาเงินของเขาเนี่ยออกมาจับจ่ายใช้สอยได้อย่างไรบ้าง
โครงการคูณสองที่ว่าก็อย่างเช่นคนละครึ่ง หรือว่าซื้อของลดหย่อนภาษี หรือว่าอาจจะเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวในไตรมาสสี่แล้วให้โตต่อเนื่องไปไตรมาสหนึ่งของปีหน้าด้วยเหมือนกันนะคะ อันนี้จะกระตุ้นเศรษฐกิจเพิ่มได้ โดยเฉพาะเงินหมื่นค่ะ ทางหอการค้าประเมินสอดคล้องกันว่าไตรมาสที่สี่เนี่ยคึกคักแน่ๆนะคะ เศรษฐกิจอย่างที่บอกว่าจะโตขึ้นเฉพาะไตรมาสนี้อาจจะ ศูนย์จุดสอง ถึง ศูนย์จุดสาม แต่ จี ดี พี ภาพรวมมันจะไปแตะที่ประมาณ สองจุดหก ถึง สองจุดแปด จากเดิมที่เคยประเมินไว้ก่อนหน้าที่จะมีเงินหมื่นอัดเข้าไปเนี่ยจะอยู่ที่ สองจุดห้า ถึง สองจุดหกเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเอง แต่ถ้าเกิดว่ามีมาตรการคูณสองต่างๆ ดึงเงินจากกระเป๋าของคนที่มีสตางค์ไปเสริม อาจจะไปแตะใกล้ๆ สามเปอร์เซ็นต์ ก็ได้นะคะ แต่ที่สำคัญอาจารย์ธนวัฒน์ให้ข้อมูลแบบนี้ว่ามันควรจะต้องประเมินกันแหละ หน่วยงานรัฐทั้งอปท ก็ควรจะต้องเก็บข้อมูลว่ามีการใช้จ่ายในพื้นที่เป็นยังไงบ้าง การเติมน้ำมันดีไหมยอดการเข้าพักโรงแรมเป็นยังไง คลังก็ควรจะต้องเก็บข้อมูล แวต มาเหมือนกันว่าเป็นยังไงบ้าง มันเก็บได้เพิ่มมากขึ้นไหม ช่วงลอยกระทงคึกคักเพิ่มเติมไหม นี่จะเป็นวิธีการในการวัดความสำเร็จของโครงการในเฟสแรกได้ด้วยค่ะ